ระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เรียกได้ว่าต้องหนีตายนั้น ไม่มีเกณฑ์ตายตัวและขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น 1. ความแข็งแรงของโครงสร้างอาคาร อาคารที่สร้างตามมาตรฐานการป้องกันแผ่นดินไหว จะสามารถทนทานแรงสั่นสะเทือนได้มากกว่าอาคารทั่วไป 2. ระยะทางจากศูนย์กลางแผ่นดินไหว ยิ่งอยู่ใกล้ศูนย์กลางมากเท่าไหร่ความรุนแรงและผลกระทบก็จะมากขึ้น 3. ลักษณะของพื้นดิน พื้นดินอ่อนจะขยายความรุนแรงของการสั่นสะเทือนมากกว่าพื้นดินแข็ง 4. ความตื่นตระหนกและการรับรู้ ความตกใจอาจทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด อย่างไรก็ตามโดยทั่วไปแล้ว สามารถแบ่งระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหวตามมาตราริกเตอร์ เพื่อเป็นแนวทางในการประเมินสถานการณ์ได้ดังนี้ การแบ่งระดับความรุนแรงของแผ่นดินไหว ตามมาตราริกเตอร์ 1. ความรุนแรงน้อยกว่า 4.0 โดยทั่วไปรู้สึกได้เล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากนักอาจทำให้สิ่งของเล็กน้อยสั่นไหว 2. ความรุนแรง 4.0 ถึง 5.9 รู้สึกได้ชัดเจน ทำให้สิ่งของในบ้านเคลื่อนที่หรือล้มได้ อาคารที่ไม่แข็งแรงอาจได้รับความเสียหายเล็กน้อย 3. ความรุนแรง 6.0 ถึง 6.9 เริ่มอันตราย ทำให้เกิดความเสียหายต่ออาคารอย่างชัดเจน อาคารที่ไม่แข็งแรงอาจพังทลาย ควรระมัดระวังและหาที่ปลอดภัย 4. ความรุนแรง 7.0 ขึ้นไป อันตรายมาก ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงในบริเวณกว้าง อาคารอาจพังทลายถนนและโครงสร้างพื้นฐานเสียหาย มีความเสี่ยงสูงต่อชีวิตและทรัพย์สิน ควรอพยพออกจากอาคารที่ไม่ปลอดภัยทันที สรุปแล้วเมื่อรู้สึกถึงแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงระดับ 6 ขึ้นไปตามมาตราริกเตอร์ ควรเริ่มประเมินสถานการณ์และเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพ หากอาคารที่คุณอยู่ไม่แข็งแรงหรือไม่ปลอดภัย ควรรีบหาทางออกจากอาคารไปยังพื้นที่โล่งแจ้งทันที และแผ่นดินไหวระดับ 7.0 ขึ้นไป ถือเป็นสถานการณ์ที่อันตรายมาก และจำเป็นต้องหาที่ปลอดภัยโดยด่วน สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการมีสติ และปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการ และผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติ การเตรียมพร้อมรับมือ และมีแผนฉุกเฉินจะช่วยลดความเสี่ยง และอันตรายจากแผ่นดินไหวได้ต่อไปนะครับ